เพียงขวัญคนเดิม เพิ่มเติมคืออนาคตการงานยังไม่แน่นอนค่ะ วันนี้ตอนพักกลางวัน ฉัน พี่ทิพย์ พี่สร้างสรรค์ แล้วก็เจ้ากวี คุยกันถึงข่าวเมื่อเช้านี้อย่างออกรส ฉันถามพี่ทิพย์ไปว่า สาขาเราขาดทุนขนาดที่ต้องปลดพนักงานเลยจริงหรือเปล่า พี่ทิพย์มองซ้ายมองขวา โบกไม้โบกมือให้พวกเราเอาหัวมาสุมกัน แล้วพี่เขาก็กระซิบเบาๆ ราวกับมดตะนอยย่อง จริงๆ แล้ว สาขาเราไม่ได้ขาดทุน แต่ก็ไม่ได้กำไรแบบนี้มา3 ปีแล้ว พี่ทิพย์กำลังจะเล่าต่อ เสียงยายนิชาก็ดังขึ้น Hello ขอจอยด้วยได้ไหมคะ ยังไม่ทันมีใครอนุญาต นางก็เอาหัวมาสุมกับพวกเราซะแล้ว ปกติพักกลางวันอย่างนี้นะ นางต้องออกไปกินข้าวร้านหรูๆ โพสต์รูปอวดบน Facebook แต่วันนี้มาแปลกแฮะ แต่ก็นะ วันนี้ทุกอย่างก็แปลกสำหรับฉันไปหมด นิชายิงคำถามเด็ดทันที พี่ทิพย์ว่าใครจะโดนเด้งบ้างคะ ฉันกับคนอื่นๆ จ้องพี่ทิพย์เป็นตาเดียว พี่ทิพย์ทำหน้าจริงจังก่อนจะตอบออกมา พี่ก็ไม่รู้ เฮ้ยเซ็งสุดๆ พี่ทิพย์กระซิบเบากว่าเดิมจนแทบไม่ได้ยิน คราวเนี้ยอาจจะไม่ใช่แค่ลดพนักงาน แต่อาจจะต้องปิดสาขาเลยนะเว้ย ปิดสาขา ฉันกับคนอื่นๆ พูดออกมาพร้อมกันแบบไม่ได้นัด พี่ทิพย์มองซ้ายมองขวา จะเสียงดังกันทำไม แค่ตอนนี้ก็ช็อกกันทั้งบริษัทแล้ว เรื่องเนี้ยพี่แค่สันนิษฐานอย่า แต่ฉันว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยล่ะ เขาเปิดบริษัทมาเขาก็ต้องอยากได้กำไรสิ นิชาหันมาที่ฉัน ขวัญ เธอรู้จักกับคุณเชิงผานี่ เธอน่าจะรู้ดีกว่าทุกคนนะ คราวเนี้ย หันมามองฉันเป็นตาเดียวเลยล่ะ เจ้ากวีถามอย่างอยากรู้ เออพี่ขวัญ พี่รู้จักเขาได้ไงอะปกติเขาอยู่เมืองนอกนี่ ฉันจะบอกเรื่องเมื่อคืนกับทุกคนยังไงดีล่ะเนี่ย เออนะ อย่ารู้เลย ก็เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ พี่สุนทรเดินตรงมาที่กลุ่มเรา แล้วบอกตายักษ์เรียกฉันไปพบ โอ้โห ทุกคนตกใจปนอึ้ง เอาแล้ว นี่ฉันโดนคนแรกเลยเหรอเนี่ย โอ้ยตาหน้ายักษ์ทำไมต้องเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานด้วยเนี่ย เอาละตายเป็นตายวะ ก่อนจะให้ฉันออก ขอต่อว่าให้หนำใจหน่อยละกัน เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้ ผมจะต้องมาเจอเยตัวแสบที่นี่ด้วย ชื่อของเธอคือเพียงขวัญสินะ จะว่าไปเวลาเยตัวแสบทำหน้าเจือนก็ขำดีเหมือนกัน เรื่องที่ต้องเจอเยตัวแสบก็เรื่องนึง เรื่องงานก็อีกเรื่องนึง หลังจากผมส่งรายงานการประเมินสาขากรุงเทพเบื้องต้นไปที่สำนักงานใหญ่ ผมก็ได้รับทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายไปพร้อมๆกัน ข่าวดีก็คือ ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนก ส่วนข่าวร้ายน่ะเหรอ ผมจะต้องแก้ปัญหาของสาขากรุงเทพให้เสร็จภายใน3 เดือน และตัวตัดสินคือยอดขายของไตรมาสที่4นี้ การทำงานครั้งนี้มันไม่ง่ายเลยแฮะ พนักงานที่นี่มีความแตกต่างกันมาก แล้วแต่ละคนก็มีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันไป แต่ที่ผมพูดไปในห้องประชุมเมื่อเช้า เขาก็น่าจะรู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัทตอนนี้ เสี่ยงกับอาชีพการงานของพวกเขาแค่ไหน แต่ว่าคราวนี้พวกเขาคงจะมีแรงฮึดขึ้นมาอีกเยอะเลยล่ะ ไม่ทันผมจะเชิญให้เข้ามา ประตูห้องทำงานก็ถูกเปิดออก แล้วยายตัวแสบก็เดินปรี่มาถึงโต๊ะผมเป็นที่เรียบร้อย นี่ตาหน้ายักษ์ เอ้ย คุณเชิงผา คุณทำงานมาขนาดนี้แล้ว ทำไมคุณยังแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันไม่ได้ ไหนๆคุณก็จะให้ฉันออกจากงานแล้ว ฉันขอพูดเพื่อพนักงานที่นี่หน่อยเถอะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณใช้ภาษาไทยไม่เก่ง เพราะอยู่เมืองนอกมานาน หรือพูดจากวนโอยจนเป็นนิสัย เมื่อเช้าที่ห้องประชุม คำพูดของคุณมันทำให้พนักงานคนนี้ดีฟอลกันไปหมดเลยรู้ไหมแต่หน้ายักษ์ทำท่าเหมือนจะพูด แต่ฉันไม่ยอมซะหรอก แทนที่คุณจะพูดว่าจะลดจำนวนพนักงาน ทำไมคุณไม่บอกปัญหาของบริษัทกับพนักงานไปตรงๆ คุณรู้ไหมยิ่งข้อมูลคลุมเครือเท่าไหร่ ยิ่งทำให้พนักงานวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น เผลอๆจะทำให้เสียงานยิ่งกว่าเดิมด้วย ในหน้ายักษ์นิ่งไป ฉันว่าคงจะเริ่มฉุนขึ้นมา แต่ฉันไม่หยุดพูดหรอก ถ้าคุณอยากให้พนักงานมีพลังใจ ทุ่มเทพลังกายอย่างเต็มที่ คุณก็น่าจะหาโอกาสพูดคุยกับพนักงานบ้าง จะได้วิเคราะห์ได้ว่าแต่ละคนมีนิสัยยังไง มีความต้องการอะไร แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะใช้วิธีการหรือคำพูดแบบไหนมาจูงใจลูกน้องของคุณ ในหน้ายักษ์ยังเงียบอยู่ ฉันขอลุยให้สุดเลยละกันอะ คุณน่าจะลองใช้คำพูดประมาณว่า มีอะไรให้ผมช่วยได้บ้าง ผมเห็นศักยภาพในตัวคุณ ความสำเร็จของบริษัทมาจากพวกเราทุกคน อะไรประมาณนี้ค่ะ พูดเป็นไหมคะคุณ ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเวลาคุณไม่เมา จะพูดจาเข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ย สรุปคุณเป็นตัวแทนพนักงานมาพูดกับผมเหรอ เปล่า ที่ฉันพูดมาทั้งหมด ก็เพราะอยากให้คุณทำอย่างที่ฉันพูดหลังจากที่คุณให้ฉันออกจากที่นี่แล้ว ผมกะจะถามคุณตั้งแต่เมื่อกี้แหละ แต่คุณไม่เปิดช่องให้ผมถามเลย ใครบอกคุณว่าผมจะให้คุณออกจากงาน ก็คุณเรียกพบฉัน แล้วเมื่อเช้าคุณก็บอกเองว่าจะลดจำนวนพนักงาน ถ้าไม่ได้เรียกฉันมาบอกให้ออกจากงานแล้วคุณเรียกฉันมาทำไม โอ้ย ผมจะขอบัตรประชาชนของผมที่คุณเก็บไว้เป็นตัวประกันคืนเท่านั้นแหละ คุณคงไม่ต้องกลัวผมจะหนีแล้วป่ะ เพราะเราทำงานที่เดียวกันแล้วนี่ ฉันรู้สึกหน้าแตก อ๋อ ขอบัตรประชาชนคืนแค่นั้นเองเหรอ ฉันรีบหาทางชิ่ง งั้นเดี๋ยวไปหยิบให้นะคะ <laughs> ฉันหมุนตัวแล้วรีบเดินออกจากห้องทำงานของตายักษ์ให้เร็วที่สุด แล้วก็อย่าลืมนัดเย็นนี้นะคุณ <laughs> ฉันรีบเดินออกมาพร้อมกับปิดประตู ในหน้ายักษ์นี่กวนประสาทฉันได้ตลอดจริงๆเลย แล้วที่เขาพูดว่า3 เดือนนี่มันเรื่องอะไรกันนะ อยากรู้จัง